ฟินมากเขินมากหนูก็เลยบอก ชอบใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้ ชอบใช่ไหมล่ะ
ไลค์ไลค์ไลค์
แต่อย่าด่าหนูนะหนูทำให้แล้วขอบคุณค่ะ กดเลยพี่กูหนูกดไม่เป็นหนูเล่นไม่เป็น
กดนี่ไงกากบาท
บ๊ายบาย ที่หนูชี้คือเขาบอกว่าฟินมากเขินมากหนูก็เลยบอก ชอบใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้ ชอบใช่ไหมล่ะ
ไลค์ไลค์ไลค์
แต่อย่าด่าหนูนะหนูทำให้แล้วขอบคุณค่ะ กดเลยพี่กูหนูกดไม่เป็นหนูเล่นไม่เป็น
กดนี่ไงกากบาท
บ๊ายบาย ที่หนูชี้คือเขาบอกว่าฟินมากเขินมากหนูก็เลยบอก ชอบใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้ ชอบใช่ไหมล่ะ
ไลค์ไลค์ไลค์
แต่อย่าด่าหนูนะหนูทำให้แล้วขอบคุณค่ะ กดเลยพี่กูหนูกดไม่เป็นหนูเล่นไม่เป็น
กด
แฟนคลับแฟนคลับตัวยง โอ้ย เบิ่งไปยิ้มไปย่ายไม่ยังกันนู้นน่ะ
โอ้โห ดูเขาไลฟ์ดูเขาไลฟ์
ฮะ
ดูเขาไลฟ์เขาไลฟ์อยู่บ้านนู้น
ดูเขาไลฟ์
เราอยู่บ้านนี้
อ๋อแฟนคลับตัวยง เบิ่งกันชุกชิกชุกชิกอยู่ เออ พ่นเขาไล่อยู่ทั้งพูนนะครับ เดี๋ยวไป
เขาไลฟ์อยู่บ้านเขาเราก็อยู่บ้านเรา
อืมเราอยู่บ้านเราเอา เห็นไหมเออมันไล่ทั้งไหนวะ เขาไล่ทั้งไหน
อะไร
น่ะน่ะน่ะ แฟนคลับ อืม
Can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by?